เฮ้ย เงียบๆดิ
สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีครั
ั
บ
บ
ับ พวกเรา
ครัวระเบีย
ครัวระเบีย
ง
ง
เห็นพวกเราใส่เสื้อแดงอย่างนี้เนี่ยคิดถึงเทศกาลอะไรกันครับทุกคน ปีใหม่ปะ
น่าใช่
ปีใหม่หรือเปล่า สงกรานต์หรือเปล่า
วาเลนไทน์
คริสต์มาสหรือเปล่า ไม่น่าใช่
หรือว่าศึกแดงเดือด
หรือว่าจะเป็นตรุษจีนหรือเปล่า
ตรุษจีนแล้วผมให้ทายว่า ผมให้ทายว่าวันนี้ผมจะมาทำเมนูอะไรกัน
ถูกต้องทุกคนลองทายดู
คิดถึงตรุษจีนแล้วแน่ต้องใช่
ต้องไหว้อะไร
ใช่เลย
อากงต้มน้ำปลา
ต้องเอาอะไรไหมวะ
เฮ้ย
อ่า
ไม่ใช่ไอ้
หรือว่าอาม่าต้มน้ำปลา
เฮ้ย
กูเอาหมด
หรือว่าจะเป็น
อ่า
อาหมวยต้มน้ำปลา
เออ
โอ้โหจะเซ็กซี่ไป
วาย
พอก่อนเอาเป็นว่าทุกคนน่าจะรู้แหละว่าเมนูอะไรดูจากปกคลิปคงเป็นไก่ต้มน้ำปลา
ได้แล้ว
แต่ว่าวันนี้เนี่ยไก่ต้มน้ำปลาธรรมดามันธรรมดาเกินไป
ใช่
เราก็เลยมีเกมมาให้เล่นกันด้วยนั่นเองทุกคนก็คือว่าเราเนี่ยจะมีลูกเต๋าเนี่ยมาทอยกันว่าเราจะใส่เครื่องปรุงแล้วเนี่ย
อ่ะ
กี่ช้อนอ่าใช่ไหมเออ
โอ้โห
แล้วไก่เกยนี่มีคิดจะล้างก่อนเลยเหรอ
เพราะว่าต้มไปเดี๋ยวมันก็
เดี๋ยวมันก็สะอาด
เดี๋ยวมันจะ
โอเคโอเค
ไอ้เหี้ยละไก่เราไปล้างจริงเหรอ
ไม่
มีข้างในด้วย
ล้างหน่อยเหอะ
นี่มาดูมาดู
ทีมงานทำอะไรครับ
ล้างไก่ครับผม
ล้างไก่
ล้างไข่กันเหรอครับทีมงาน
ล้างไก่นะครับไม่ได้ล้างตูด นี
นี่ไก่
่ แล้วเราได้ไก่กันมาแล้วนะครับท่านผู้ชม
ไก่
จากที่เราเนี่ยเตรียมไก่เอาไก่ไปล้างมาอ่าลืมล้างไก่ไหนโชว์ไก่ดิ
โอ้โห
โอ้โห
นั่นปับนั่นปับไก่หมวยไก่หมวย
ตัวนี้อกใหญ่อกใหญ่
อกไก่ต้องมีคนหมัก
ถ้าอกหัก
ต้องมีคนไก่
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่ต้องมีคนหมัก
เฮ้ย ไม่เฮ้ย
ฮะ
ต้องมีคนใหม่
เฮ้ย
ถูกแล้วโอ้โหช็อตกันตาย
มันจะโบ๊ะบ้าไป
เออ
แล้วคอมันไปไหนวะเนี่ย
ขอมาเดี๋ยวนี้
อ๋อ โอ้ย
เลยครับ
ใช่เลยเอาไก่ลงหม้อแล้วเราก็จะเอาน้ำตาม
มาครับผม
ใส่ไป โอ้
ครับ
ช่วยด้วย
อะไรวะเนี่ย
เนี่ย เนี่ยครับ
ตายแน่
เอามาใส่กันเลยนะครับผม
แล้วเราจะใส่ใส่น้ำก่อนอันดับแรก
แล้วก็
ใส่ไปเลย
ใส่ไปเลย
ต่อไปเราจะทำอะไรกันครับ
เอามีดมาสิ
มีดอยู่ไหนอะ
หั่นรากผักชี
ขาดแล้ว
อ๋อขาดแล้ว
เอาไปเอาหลังจากที่เราได้รากผักชีแล้วเราก็จะทำการใส่ไปเลย
เฮ้ย
อ๋อรากผักชีเราใส่ไปเลยนะครับอ่
ไม่
เออ
า
อันนี้ทิ้ง
อ้าว
เฮ้ย
ไม่ได้
อันนี้ว่า
โอเคหลังจากที่เราได้พริกไทยมาแล้วเราก็ทำการใส่ลงไปเลย
ใส่เลย
ใส่โลด
ใส่เยอะไหมวะ
โลดไปโลดโลด
ใส่โลด
ตูดมันเนียนดีวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปถึงตูดไก่เหรอ
ตูดมึง
โอ้โห
ตูดไก่ตูดไก่
เกย์แย่เลย
พี่เจเถาไอ้สัตว์
อ่า
โอเค
ตบแป๊ะแป๊ะแป๊ะ
เพื่อความอร่อยแล้วก็เก็บ
อร่อยแย่
พริกไทยกัน
ต่อไปเราใส่เครื่องปรุงอะไรก่อนครับ
ทีมงานใส่อะไรต่อนะครับ
แบบแรกใส่น้ำปลาครับผม
อ่ะครับผม
โอเคเราต้องสุ่มแล้วว่า
น้ำปลาเราจะกี่กี่จอกดีกว่า
จะเหยาะ ใจ
กี่จอ
จอก
กี่
อ่าโอ
กี่
จอกกี่
เค
จอ
จอกนะน้ำปลากี่จอก
อืม
สองสาม
แปด
ไปแปด
แปด
แปดจอก
อ่า
โอ
อันนี้ครับ
้
เรามีช้อน
แปดจอกอร่อยแย่
ถือว่าคูณสองไหม
ไม่เป็นไร
เอาเอาคูณสองไหม
อ่ะคูณสองแม่ง
อ่ะคูณ
คูณ
เลย
สองเลยครับผม
สองแปดคูณสองเลยสิบหกจอก
สิบหก
ว้าย
อ่ะพอ
พอก่อน
โอเค
ก่อน
สิบหกจอก
เกือบแล้วเกือบ
ต่อไปครับซีอิ๊วดำ
นี่อะนะ
ซีอิ๊วดำ
อืมซีอิ๊วด
คลิปที่แล้วจำได้ใช่ไหม
อันนี้แหละตัวดี
สิบสองสิบสองคูณยี่สิบสี่
โอ้โหสิบ
ำโอ้
ยี่สิบสี่ช้อน
สองยี่สิบสี่
เราก็เอาสิบสองพอ
เอาไปก่อนหนึ่ง
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามอีกเอายี่สิบสี่โอ้
ยี่สิบสี่โอเคครบแล้วครบแล้วเว้ยไก่แดกไก่แดก
ไก่แม่
ใช่ไหม
ไก่แบ็ค
กลายเป็นไก่ดำ ต่อไปเป็นอะไร
เนี่ย ต่อไปเป็นอะไรครับทีมงาน
ต่อไปเป็นอะไรครับทีมงาน
น้ำตาลทรายครับ
อ่า
น้ำตาลทราย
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 แค่เมื่อกี้ก็หวานพอ
อันนี้มันน้ำตาลจริงใช่ป่าวะ
เฮ้ยชิมก่อน
ดูเม็ดมันดิ
อืมอืมเกลือ
ไอ้เหี้ย
อ้าว
แปดบวกสี่สิบสอง
สิบสอง
สิบสอง
สิบสองอีกแล้ว
ยี่สิบสี่
ยี่โอ้โ
โอ้ย
ยี่สิบสี่
ห
น้ำตาลน้ำตาล
ขอน้ำตาล
เย่
น้ำตาลใส่ไป
ยี่สิบสี่โอ้โ
ยี่สิบสี่
โอ้โห
หเฮ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ย
เหี้ย
มึงหายใจเหรอ
ไก่ขยับ ไก่ขยับ
ต่อไปอะไร
มาครับ
ต่อไปเลยครับ
ซอสหอยนางรมซอสหอยนางรมครับ
ซอส
ซอสหอย
ซอสหอย
หอย
ซอสหอยเออ
นางรม
นางรม
ตัวเค็มมาแล้วมาตัดมาตัดหวาน
มาอ่ามา
ตัวนัวเลยอ่ะ
เออ
ลูกเต๋าออกมาที่
สิบสอง
โอ้โห
สองสองอีกแล้ว
ยี่สิบสี่อีกแล้ว
โอ้โหสูตรนี้อย่าลืมนะครับ
เปลี่ยนชื่อนะครัวยี่สิบสี่
สามยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่โอ้โห
โอ้โห แต่ตอนนี้ครับ น่าจะหวานเจี๊ยบ
เราเหลืออะไรครับทีมงาน
อะไรต่อไปครับ
เหลือใส่กระเทียมครับผม
ใส่
ใส่
กระเทียม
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 โบเอาแค่เลาะมาฝากเอ๊ะ
ไม่ไม่ไม่อยากได้ไม่อยากได้
มามามาไม่เอา
เอาไม่อยากได้
ไม่เอาไม่เอาเก็บไว้
เอากระเทียมไป
หยอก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 
เก็บไว้เก็บไว้
เลือดท่วม
หลังจากที่เราได้กระเทียมกันเรียบร้อยแล้วเราจะทำอะไรต่อกันเฮ้ยใส่ไปเลย
แล้วก็ใส่ไปเลยนะครับ
ใส่กระเทียมไปเลย
ใส่กระเทียมเหรอ
นะ
ใส่กระเทียม
ใส่หน้ามึงนี่แหละ
โอ้ออกลูกความรุนแรง
เออเอาลูก
โอ้โหแต่แดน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 
ขอขอขอนิดนึง
เออใส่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 หอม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 
เจอกันกระป๊อกกระป๊อกอย่าขันนะลูก
จากนั้นเราเราต้มกันกี่นาทีครับ
เท่าไหร่นะประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ได้ได้หนึ่งชั่วโมง
นะประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันใหม่
อ่า
ใช่
แต่เวลานี้ ขอรอ
รออะไร
ต้มไก่ ยังไม่มีกำหนดการนะ โอเคเราเสร็จ
ร้อนแน่
มา
แล้วไก่ของเรานะครับผมก็กลายเป็นอะไรจากไก่ต้มน้ำปลากลายเป็น
ไก่ลิโก
เฮ้ยไก่นิโก
ไก่ดำเอาละปะชิมกันเลยดีกว่าเรา
ซี่เมือง
มา
ยังไง ช้อน
เสร็จแล้วก็ซีมเบิง
เสร็จแล้วก็ซีเมือง อันนี้ไก่
อุ้ย จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม
อืม โคตรซิ่งอ่ะพี่
โอ้โหซิ่งเลย
แม่งวิ่งจัดเลย
โอ้โหแม่งขาดิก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 แล้วอ่ะ
อ่ะเอ้ย
เอาเหี้ย
เหี้ย
ไก่มันขึ้นมาใหม่
อืม
เป็นไง เป็นไงครับเป็นไงครับ
มันไม่ออก
ไม่มึงก็พูดอร่อย อร่อย มึงเตรียมมาเลย
อืม
อร่อยใช่ปะ ร้อน
เอาไอ้เหี้ย
น้ำจิ้มหรือน้ำตาลก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
โอ้โห
มึงจิ้มเลย
โอ้โห
อืมเป็นไงครับเป็นไงครับ
คำ คำโตโต
เฮ้ย ลืมตาไม่ขึ้น
โอ้เพราะเพราะอะไรครับ
เบาหวานขึ้นตา
เอาเหี้ยละ
เฮ้ย น้ำ
อุ้ย
ด้วยทีมงานคุณภาพเรานะครับ
ของอร่อยเลย น้ำ
โอ้โห
วิ่งไหมพี่
วิ่ง
โคตรวิ่งอ่ะ
แซ่บ
อย่าทำหน้าไง
โอ้โห
เฮ้ยอร่อยดิ
รับรองว่าซิ่ง
โคตรซิ่งอ่ะพี่
แซ่บจัด
เฮ้ยไม่คิดว่าไม่คิดว่ารสชาติมันจะเป็นแบบนี้
เอออร่อยใช่ไหม
ใช่ไหมใช่ไหม
อันนี้อร่อย
เหนือความคาดหมายเหนือความคาดหมาย ก็จบไปแล้วครับผมสำหรับการทำไก่ต้มน้ำปลาต้อนรับตรุษจีนของเรานะครับผมบอกเลยว่าซิ่ง นะ
วิ่งจัด
สุดยอดอย่างเรายูเซนโบล ใช่ก็นั่นแหละอย่าไปทำตามเลยไอ้ส่งสุ่มอะไรอะกินไม่ได้หรอกไม่อร่อยแต่ แต่มันก็กินได้มันก็กินได้ก็อร่อยดีแล้วก็นั่นแหละใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยครับผมแล้วก็ อี พี หน้าเดี๋ยวเราทำอะไรกันเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาดูเดี๋ยวเราจะทำตามกันนะครับก็วันนี้ลาไปก่อนพอได้ยัง
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
ไป
ไป
มาเลย